กลับเข้ามาสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาร่วมได้เลยนะคะใครสงสัยอะไรอยากจะสอบถามอะไรมีปัญหาอะไรค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเลย 029218575 029218575 รอคุณผู้ชมอยู่นะคะเอาละค่ะเรามาร่วมพูดคุยกับคุณแม่แดงต่อเลยดีกว่านี่เมื่อช่วงที่แล้วค่ะหนูได้ยินคำว่า power leader
ค่ะ
หนูสงสัยมากๆเลยด้วยความที่อาจจะยังไม่เคยทำธุรกิจนี้สอบถามคุณแม่นิดหนึ่งได้ไหมคะมันเป็น เกี่ยวกับเรื่องเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอะคะ
อันนี้ก็ย้อนไปนะคะย้อนไปเมื่อ
ค่ะ
ปี 49 นะคะปี
ค่ะ
2549
ค่ะ
หลังจากที่เราเข้าสู่แผนการตลาดแล้วทีนี้เรามีองค์กรซึ่ง มันจะมีองค์กรต่างระดับกันใช่ไหมคะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บังเอิญมีเด็กคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นอาจารย์สอนอยู่ ABAC
ค่ะ
ทีนี้เขาจะพูดเรื่องแผน Twin ซึ่งเขาเป็น downline เราแต่เขาพูดเก่งกว่าเราอะ
อื ม อืม
แล้วเราจะทำไงเรานึกเอ๊ะเราเป็น upline ทำไมเราพูดไม่ได้ตรงนี้แหละที่ทำให้เราต้องกลับมามองตัวเราละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วบังเอิญช่วงนั้นน่ะเราอยากรู้ว่าแผน Twin Network เขาจ่ายยังไงอะไรยังไงเรารู้แต่จับคู่จ่ายวันละ1,000ถึงวันละ15,000ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะให้เรา เป็นเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ก็บังเอิญอาจารย์โทนนะอาจารย์พัฒพลอุตราชท่านได้ก่อตั้งคอร์ส Power Leader รุ่นที่ 1ก็ตอนนั้นก็ยังให้เคมีบำบัดผมก็ยังสั้นอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ยังไม่พร้อมแต่ทำไมเราจะทำยังไงให้เราได้รู้ก็เลยขออนุญาตอาจารย์โทนว่าอาจารย์คะพี่แดงขอเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์โทนก็บอกว่าพี่แดงไม่เป็นไรถ้าพี่แดงอยากเรียนแต่คอร์สนี้มันถึงเช้านะ
ค่ะ อืม
สมัยนั้นเรียน 6 โมงเย็นถึงเช้า
โอ้โฮ 6 โมงเย็นถึงเช้าเลยเหรอคะ
แต่ร่างกายเรายังไม่พร้อมเพราะเรายังเพิ่งผ่านการให้ยาผ่านการฉายแสงมาใหม่ๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยขอเรียนแต่ความที่เรามุ่งมั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยไปตั้งแต่เขาเรียน 6 โมงเย็น
ค่ะ
ใช่ไหม 3 โมงเย็นแม่แดงก็ไปนั่งรอละ
อ
นั่งตาแป๋วรออาจารย์ก่อน
ืม ค่ะ
ทีนี้พอเข้าเรียนเนี่ย เราก็ลองดูก่อนนะคะใหม่ๆเราอยากรู้เรื่องแผนการตลาดเรื่องอะไรอาจารย์โทนบอกพี่แดงจะรู้ตั้งแต่เรื่องภาพลักษณ์บริษัทผู้ประกอบการรวมทั้งแผนการตลาด
ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกอย่างทั้งแผน1แผน2พี่แดงจะรู้หมดก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนค่ะสมัครเรียนเป็นรุ่นที่ 1ก็เข้าเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ
Power Leader เนี่ยทำให้เราได้รู้จริงๆว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเราได้รู้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าการแต่งกายภาพลักษณ์บริษัทผู้ประกอบการสินค้ามีกี่กลุ่ม
ค่ะ
นะฮะสิ่งที่เราอยากรู้เราได้ตรงนั้น
ค่ะ
แม้แต่การไหว้นะฮะแม้แต่การไหว้นะฮะ
การไหว้เหรอคะอืม
แม้แต่การไหว้นี่ก็สอนนะกิริยามารยาทการแต่งตัวเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้ตรงนั้นเลยค่ะมาพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งจบคอร์ส
อืม
Power Leader จบแผนการตลาดเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราได้รู้ แม่แดงทุกวันนี้นะคะ จะใช้แผนการตลาดโดยใช้ A4 เป็นส่วนมาก
ใช้อะไรนะคะแม่แดง
กระดาษ A4 ค่ะ
เอาแบบนั้นเลยเขียนเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมี
สัญญาณโทรศัพท์อืมค่ะ
สัญญาณตลอดใช่ไหมฮะ ก็เลยใช้ A4 ตั้งแต่นั้นมาจนถึงบัดนี้นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จจากคอร์สนี้จริงๆด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็สะสมความรู้มาก็พอมีรุ่นที่2ก็ส่งทีมงานเข้ามาจนถึงรุ่นที่12ที่ผ่านไปนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ก็คือเป็นคอร์สที่แม่แดงบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานของแม่แดงด้วย
ที่ถูกวิธี
ค่ะ
ที่รู้ทุกอย่างที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
การที่เราให้คนของเราเนี่ยมาเรียนรู้เหมือนเราแล้วก็ทำให้มันทำงานถูกวิธีทุกคนทำงานถูกวิธี
ค่ะ
ทีนี้การทำงานมันง่ายมันเป็นทางเดียวกันหมดนะคะคนไหนที่เก่งไอทีเขาก็ใช้โน้ตบุ๊กใช้อะไรนะคะเพราะ
อืม ค่ะ ตามสไตล์ที่ถนัดอืม
ตามสไตล์ของเขาที่เขาถนัดเพราะว่าในคอร์สของเรามีการสอนการดูสายงานในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะต่อไปก็จะมีการสอนเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
พวก e-wallet นะคะ
อืม
อย่าง e-wallet แล้วก็ ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันดูง่ายเพราะฉะนั้นการทำงานของเราเนี่ยถ้าเราเอาความรู้ความสามารถของเราที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยเอาไปผนวกกับการไปทำงานลงพื้นที่เนี่ยมันจะง่ายฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าคอร์สอะไรในบริษัททุกๆคอร์สดีหมดนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้เจาะจงว่า power leader อย่างเดียวแต่แม่แดงอ่ะ จะเข้า power leader เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านอยู่สาขารัชดา
อื
แต่ตาม
ม
ต่างจังหวัดศูนย์ต่างๆนะคะถ้าทุกคนน่ะมีองค์กรเนี่ยทุกคนก็จะพยายามให้องค์กรใหม่ๆของตัวเองก็ได้เข้าเรียนมันมีทุกที่นะคะอย่างภาคใต้ก็ดังนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทางสายภาคใต้นะเขาจะมีคอร์สของเขาอยู่แล้วนะคะค่ะ
อื มค่ะเอาแบบนี้ค่ะหนูขอเป็นตัวแทนในการถามเพราะว่ารันเนี่ยเห็นเป็นคนพูดเก่งแบบเนี้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาไปพูดกับคนอื่นเนี่ยจะขี้อายมากเลย ถ้าหนูขี้อายเนี่ยแม่แดงมีวิธีแนะนำยังไงไหมคะ
อันนี้มันจะเจอแทบทุกคนนะคะ
ไม่กล้าไม่รู้จะพูดยังไงอย่างเงี้ย
ใช่หนูจะทำยังไงช่วยสอนหนูเราก็ คือการเปิดใจคนเนี่ยมันเป็นหัวใจหลักจริงๆ
ค่ะ
คนจะเข้าบริษัทกับเราหรือไม่เข้ามันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะสื่อให้เขารู้ยังไงให้เขารู้ว่าคำว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Joy and Coin คืออะไรนะคะ
ค่ะ
พอเขารู้แล้วเนี่ย เราก็ต้องเปิดละว่าคุณการที่คุณจะเข้าพบกับลูกค้าเนี่ยคุณจะเข้าวิธีไหนเพราะการเราผ่านการเทรนนิ่งมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราผ่านวิธีการสอนมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเราผ่านผู้นำที่เขาเข้ามาก่อนเราอ่ะอย่างแม่แดงบริษัทแรกแต่แม่แดงทำไมจะต้องไปดู
ค่ะ
คนอื่นที่เขาสำเร็จ
ค่ะ
และเขาสำเร็จยังไง
อามีสายเข้ามาแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะอา
ค่ะ
รับสายค่ะ สวัสดีค่ะะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ
ชื่อบอลครับ
คุณบอลพูดเสียงดังๆหน่อยนะคะ
ชื่อบอลครับ
มาแล้วนะคะคุณบอลมีอะไรนะคะสอบถามคุณแม่แดงได้เลยค่ะ
คือผมอยู่เชียงใหม่ครับ คืออยากสมัครครับ
ค่ะ
อยากสมัครเหรอคะ
สม ครับผมสมัครได้ที่ไหนครับ
คุณบอลไม่ทราบว่ามีคนแนะนำหรือยังคะตอนนี้
ยังเลยครับ
ยัง
ครับผม
อืม คือจริงๆแล้วตัวเองอ่ะแม่แดงก็เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นะคะแต่ทีนี้ไม่ทราบว่าคุณบอลรู้จัก
ครับ
Joy and Coin ที่สาขาเชียงใหม่หรือยัง
ค่ะ
ยังไม่รู้จักเลยครับ
ค่ะ ถ้าไม่รู้จักก็มีเบอร์อยู่นะคะเบอร์ตัวดิฉันเองอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นั้นนะคะ
ครับผม ครับ อ๋อสามารถติดต่อไปแม่แดงได้เลยใช่ไหมครับ
แล้ววันที่ ค่ะวันที่24นี้จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่พอดี
ครับเดินเดินไปที่อำเภออะไรครับ
ยิน ไปที่สันทรายเจ้า
อ๋อสันทรายนะครับ
จ้ะ
ผมอยู่เมืองครับ
อืม
อยู่ในอำเภอเมืองเดี๋ยวป้ากันนอ
ครับผม
เดี๋ยวฟักกันเนาะ
ผมเพิ่งมาอยู่ได้6 เดือนนะครับ
อ๋องั้นก็ไม่ใช่คนเชียงใหม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันที่ 24วันที่24พี่
ไปทำงานอยู่นู่นครับ
แม่แดงจะเดินทางที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะพอดีสายงานที่โน่นก็ขอความช่วยเหลือด้วยก็จะไปที่อำเภอสันทรายค่ะแล้วเจอกันแล้วมี
ครับ อำเภอสันทรายเหรอครับ
ค่ะอยู่อำเภอสันทรายอยู่ตรงเกษตรแม่โจ้ค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะก็ถ้าสนใจที่จะเข้าสู่ธุรกิจของเราก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยว นัดหมายกันนะคะสาขาเชียงใหม่อยู่ตรงตลาดลมโชคอะค่ะเดี๋ยวนัดเจอกันที่นั่นก็ได้
คือ ต้องใช้เงินทุนเยอะไหมครับ
มันขึ้นอยู่ที่เราจะมองโอกาสนะคะ บริษัท Joy and Coin เริ่มต้นที่450ก็สามารถสมัครได้นะคะเปิดโอกาสได้ตลอดค่ะ
อ๋อได้เลยครับ
แต่ถ้าเราอยากทำ
แค่ 450เองนะครับ
ใช่ถ้าเราอยากทำธุรกิจใหญ่ก็มีตาม step ของเราไปนะคะ สามารถที่คือต้องรู้แผนนะคะว่าเราจะเปิดยังไงนะคะ
อืม
มีอะไรสอบถามไหมคะ
ต้องค่อยๆดูไปใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวไปถึงแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันที่สาขาเชียงใหม่ก็ได้นะคะข้างตลาดลมโชคแล้วถ้าอยากรู้เรื่องแผนการตลาดเราจะเปิดยังไงอยู่ที่ตัวคุณมนจะเปิดใจนะคะ
มีการลงเหมือนกันไหมครับ
ไหนนะคะ
อะไรนะคะ
มีการอบรมเหมือนกันไหมครับ
มีการอบรมเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ อบรมเหรอคะ
ค่ะ
ที่เชียงใหม่เคยมีคนเข้ามาอบรมที่กรุงเทพทั้งลำปางด้วยแต่ที่เชียงใหม่ก็จะมี
ครับผม
การฝึกอบรมไม่แน่ใจนะคะที่เชียงใหม่
อ๋อ
มันแล้วแต่ว่าทางผู้นำทางโน้นจะจัดหรือเปล่าแต่ Power Leader นี่จะมีที่สาขารัชดานะคะ
ครับ
ที่เดียวค่ะ
ถ้าผมอยาก บอกอยากเป็นไวๆผมก็ต้องมา ที่รัชดาเลยเหรอครับ
อ๋อไม่จำเป็นค่ะที่สาขาเชียงใหม่ก็มีค่ะเขารู้สึกเขาจะมีทุกวันอาทิตย์อะค่ะ
อืม
อ๋อครับครับ
มีการ training มีการเปิดแผนนะคะแล้วเราจะพาคนใหม่เข้าก็สามารถเข้าที่สาขาเชียงใหม่ไม่จำเป็นเดินทางมาถึงกรุงเทพอะค่ะ
ครับผม ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เป็นคุณแม่แดงเป็นคนเชียงใหม่เหรอคะ
ค่ะเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่กำเนิดแต่มาอยู่กรุงเทพ40 กว่าปีละ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพ40ปีแล้วนี่แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยคุณแม่ก็มีสายงานลูกทีมอยู่
ค่ะ มีค่ะมีสายงานทุกภูมิภาคอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ละที่เนี่ยมันมีปัญหาแตกต่างกันไหมคะ
เดี๋ยวแต่ก่อนนะจะมีเพราะว่าศูนย์ขยายงานแต่ก่อนมันไม่เยอะแต่สมัยนี้นะคะมีทุกภูมิภาคยิ่งภาคใต้นี่มีทุกจังหวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างของแม่แดงนี่ทางโซนอีสานก็จะมี ไปที่สกลนคร
อืม
อุดรธานีบุรีรัมย์ขอนแก่นโคราช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อไปก็เป็นอุบลคือยิ่งศูนย์โมบายก็ยิ่งเยอะอะค่ะ
อืม
ถามว่ามีความยากไหมที่จะทำงานโอ้เดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันดีกว่าเมื่อก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดสนใจนะคะขึ้นเบอร์คุณแม่แดงให้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าสนใจนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะว่าอยากรู้ข้อมูลอะไรนะคะรวมถึงอยากจะเข้ามาร่วมทำด้วยกันนะคะร่วมทำธุรกิจด้วยกันนะคะก็โทรเข้ามาได้ที่หมายเลขด้านหน้านี้เลยนะคะ086-323-9349
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วตอนนี้นะต้องบอกก่อนว่าเรายังเปิดรับสายนะคะสามารถโทรเข้ามาร่วมพูดคุยได้นะคะมีข้อมูลอะไรอยากสอบถามอะไรนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยหันกลับมาพูดคุยกันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อันนี้เรามีการสอบถามส่วนตัวแล้วเราอยากรู้ว่าอย่างภาคใต้แล้วกัน
ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าปัญหาของเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านไหนบ้างอะคะ
ภาคใต้จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะเพราะสินค้าที่เขาใช้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะคือภาคใต้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า
ค่ะ
เยอะมากองค์กรของเราเยอะมาก
องค์กรใหญ่เลย
องค์กรใหญ่เพราะฉะนั้นศูนย์ขยายงานก็เยอะ
ค่ะ ที่นั่นก็จะเยอะด้วย
จะไม่ค่อยมีอะภาคใต้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเรื่องการซื้อสินค้าอะไรอย่างเข้าตัวลูกเนี่ยอยู่กรุงเทพใช่ไหมเปิดที่สาขารัชดาก็สามารถรับสินค้าที่โน่นพ่อแม่ก็รับสินค้าที่ศูนย์ที่โน่นื
ค่ะ ค่ะ อ ม
มันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
คือเรียกได้ว่าถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่ศูนย์หนึ่งเลยทางภาคใต้
อ่า ภาคใต้ก็ถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะอะสุดท้ายนี้หนูอยากให้คุณแม่แดงฝากไปถึงลูกทีมทุกคนนะที่อยู่ทางบ้านหน่อยค่ะที่กำลังชมอยู่ขณะนี้บางท่านบอกกำลังท้อใจบางท่านบอกโอ๊ยไม่รู้เลยว่าจะทำได้หรือไม่ได้ให้คุณแม่แดงให้กำลังใจเขาหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะถ้าถามว่าถ้าลูกทีมหรือทีมงานของเรานะคะ downline ของเราที่อยู่ ที่ดูรายการของแม่แดงอยู่ถามว่าความพร้อมของแม่แดงเนี่ยยิ่งกว่าทาง downline อีกเพราะว่าหนึ่งทำงานคนเดียวนะคะสองขับรถก็ไม่ได้แล้วเพราะมือข้างซ้ายเนี่ยมันโดนตัดไปแล้วเส้นเอ็น
ค่ะ ค่ะอืม
ทำงานยากไหมขับรถก็ไม่ได้ต้องนั่งแท็กซี่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สามตัวคนเดียวอะอยู่ที่บ้าน
อื
นะคะลูกก็ไม่อยู่ถามว่ากำลังใจเรามีไหม
ม ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้มองอุปสรรค
ค่ะ
เพราะถ้าเราอยู่ที่นี่ถ้าเรามองอุปสรรคเนี่ยทำให้เราท้อ
ค่ะ
เคยไหมเคยเพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราทำแบบไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาจะมีคนสองแรงแข่งขันแต่เราคนเดียวทำไมเราฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอย่างแม่แดงทำได้คนอื่นต้องทำได้ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ทำยากกว่าคนอื่นเยอะแยะมากมายแต่เราทำไมทำได้ล่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะก็ต้องเรียกว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่
คุณแม่แดงบอกปัจจุบันนี้เกือบ60แล้วนะคะอยู่คนเดียวด้วยโอ้โฮปัญหาต่างๆเยอะแต่วันนี้ยังเดินมาถึงวันนี้ที่สำคัญประสบความสำเร็จได้ด้วย
ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แดงมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอย่าเพิ่งยอมแพ้ต่ออุปสรรคถ้าคุณยังไม่ได้ลองทำวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้อีกหนึ่งวันคือวันศุกร์ในช่วงเวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะรายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะติดตามได้ทางช่อง PSI 112 GMMZ 261นะคะที่สำคัญสามารถดูผ่านออนไลน์ได้ด้วย www.jctvthai.com วันอังคารนะคะ 2 ทุ่มครึ่งเวลาดีๆแบบนี้ถึง 3 ทุ่มรายการสดและวันศุกร์ด้วยค่ะวันนี้นะคะทั้งรันแล้วก็แม่แดงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันศุกร์ค่ะสวัสดีค่ะ